สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ อั๋นภูวนาทเห็นคลิปด้วยตาตัวเอง แตงโมอยู่ที่โรงแรม เรียกได้ว่าผ่านมาสามเดือน สังคมก็ยังให้ความสนใจอยู่ตลอดสำหรับคดีแตงโม ที่ล่าสุดมีประเด็นใหม่ออกมาเรื่อยๆล่าสุดรายการข่าวจบคนไม่จบ ดำเนินรายการโดยอั๋นภูวนาทและแขกคำผกา ในประเด็นคดีแตงโมผ่านมานาน ตัวละครประหลาดขึ้นเรื่อยๆ โดยเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมา คุณอัจฉริยะมีการไปดำน้ำกันอีกรอบ จากภาพถ่ายดาวเทียม เจอว่าจะมีมีดเป็นมีดที่แบบพก อันสั้นๆ ที่ถ่ายเป็นคลิปออกมาก่อน แล้วมีมีด แล้วมีดนี่หายไป ไม่มีใครตอบเลยว่าอยู่ที่ไหน ก็เลยคิดว่ามีการโยนลงน้ำไป วันนี้ก็เลยมีการไปงมกันใหม่ มีการใช้โดรนหา สุดท้ายไม่ได้อะไรเพิ่มสำหรับคุณผกาบอกว่า ข่าวแตงโมมาแทนน้องชมพู่ลุงพลป้าแตน มันมีสองส่วน ข่าวนี้คือเป็นการเสาะหาข้อเท็จจริง ว่าคุณแตงโมตกน้ำด้วยอุบัติเหตุ หรือว่าเป็นฆาตกรรม และสิ่งที่มันคาใจของผู้ติดตามข่าวชาวไทย ทำไมเพื่อนสนิทของคุณแตงโมกลับบ้าน หลังจากที่เพื่อนตัวเองตกน้ำ ทุกคนก็จะใช้คอมมอนเซนส์ของตัวเอง ว่าถ้าเพื่อนของเราตกน้ำ เราจะต้องอยู่ตรงนั้น จนกว่าจะมีหน่วยกู้ภัยมา ตำรวจมา เราควรจะต้องร้องห่มร้องไห้อยู่ตรงนั้น คบกันมา ยี่สิบ ปี มันเป็นไปไม่ได้เลย ที่เราจะกลับบ้านไปรอ เป็นสิ่งที่สังคมต้องการคำอธิบายตรงนี้ให้กระจ่าง ที่นี้มันไม่มีความกระจ่างเกี่ยวกับเรื่องนี้ และมีช่วงหนึ่งคุณอั๋นได้เล่าถึงประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมาก โดยพูดถึงบังแจ็ค และได้เปิดใจคุยกับบังแจ็ค เรื่องข้อมูลที่กู้มาได้ จากโทรศัพท์แตงโมนิดา และได้เห็นคลิปกับตาตัวเอง คลิปนั้นมีการถ่ายไว้สามทุ่มกว่าๆ ตอนที่จริงๆแล้ว ตอนนั้นแตงโมควรที่จะอยู่บนเรือ แต่ในคลิปนั้นแตงโมอยู่ที่โรงแรมกับใครก็ไม่รู้ ไม่ได้อยู่คนเดียวนะ คลิปนั้นมีคนถ่ายแตงโมด้วยมือถือของแตงโม แล้วคลิปนี้มันระบุเวลาด้วยว่าลบไปในคืนนั้น ถ้าตามข่าวก็คือลบหลังจากตกเรือใครก็ไม่รู้ที่ถือโทรศัพท์เครื่องนี้ไว้ลบ แต่ทั้งหมดนี้ต้องได้รับการพิสูจน์ก่อนวันเวลาของการถ่ายคลิปนั้นจริงหรือเปล่า ถ้าจริงอันว่ามันคงจะเปลี่ยนคดีไปเยอะมากเป็นหลักฐานที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันอันนี้อันไม่ได้ติดตามเรื่องนี้จนกว่าคลิปนี้ จะได้รับการพิสูจน์ว่าจริงหรือไม่ จริงหรือไม่จริงมันถึงจะทำให้เรื่องนี้เคลื่อนที่ถ้าไม่งั้นระหว่างนี้อันรู้สึกว่ามันค่อนข้างเหมือนเป็นการขายข่าว ทุกคนเดินหน้าเพื่อเลี้ยงกระแสกัน อย่างไรก็ตามคงเป็นเรื่องที่เราต้องติดตามกันไปอีกนานจนกว่าจะพบข้อสรุปของคดี ส่วนทางด้านจากกรณีที่นายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ที่ปรึกษาด้านกฎหมายของสสเตมงคลกิจสุขสินธารานนท์ได้ออกมาโพสต์นิทานเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดตอนแรก ที่ปรึกษาสสเตเล่านิทาน ล่าสุดนายบุญถาวรได้ออกมาเปิดเผยนิทานตอนที่สองระบุว่านิทานเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด ผมมีนิทานเรื่องจะเล่าให้พี่น้องประชาชนได้ฟังเพื่อเป็นอุทาหรณ์สนใจ เรื่องหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นจริงในชีวิตจริงของคนบางคน อยู่ณประเทศแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยการคอร์รัปชันของนักการเมืองและเจ้าหน้าที่รัฐ นิทานตอนที่สอง ผู้เล่านิทานขอเล่าย้อนเวลากลับไปก่อนหน้านี้ ที่จะเล่าเรื่องราวที่เศร้าของหญิงสาวนักแสดงที่มีเพื่อนสาวคนสนิทเป็นคนตอแหลและหลอกลวงแสนโหดร้ายเรื่องตามนิทานมีอยู่ว่า เพื่อนคนสนิทสาวนักแสดง รับงาน entertain แต่กลับไปโกหกเพื่อนตนเองว่าเป็นงานรีวิวหรือโปรโมทการขายเรือซึ่งทำให้นักแสดงสาวสวยตกลงรับงานและให้ผู้ว่าจ้างโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของนักแสดงสาวโดยตรงจำนวน ห้าแสน เหรียญค่าเงินของประเทศนั้นไม่เกี่ยวกับประเทศไทย และเมื่อเงินเข้าบัญชีแล้ว นักแสดงสาวก็โอนเงินไปให้กับเพื่อนสาวคนสนิทเป็นค่าเปอร์เซ็นต์ในการหางานให้กับนักแสดงสาว จำนวน หนึ่งแสนสามหมื่น เหรียญเพื่อตอบแทนน้ำใจเพื่อนสาวที่แสนดีในเวลานั้น และในระหว่างทางก็มีเรือของนักการค้าและธุรกิจบวกนักการเมืองส่งลูกน้องวิ่งประกบและสอดแนมเรือที่นักแสดงสาวนั่งตลอดเวลา เนื่องจากนักการเมืองเริ่มเมาและเกิดมีอารมณ์และโทรศัพท์เร่งให้เพื่อนสาวคนสนิทนักแสดงสาวให้พาตัวนักแสดงสาวไป entertain ตามข้อตกลง จนเพื่อนคนสนิทก็แกล้งบอกนักแสดงสาวที่ยังมีสติรับรู้และสามารถเข้าใจการกระทำของตนเองได้เป็นอย่างดีโดยอ้างว่ามีผู้ใหญ่ใจดีอยากจะให้ทำงานรีวิวสินค้าตัวใหม่ และให้พานักแสดงสาวไปพบเพื่อเจรจาตกลงราคาค่าจ้าง เพื่อนสนิทก็เลยให้เรืออีกลำ มารับนักแสดงสาวกับตนเองเพื่อไปพบผู้ใหญ่ ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง เมื่อนักแสดงสาวกับเพื่อนสนิทเดินทางไปถึงโรงแรมแห่งหนึ่งของคืนวันเกิดเหตุปรากฏว่านักแสดงสาวไปเจอเสี่ยคนหนึ่งที่เคยรู้จักและไม่ชอบขี้หน้าเสี่ยคนดังกล่าวเพราะว่าเป็นคนที่หน้าตาไม่ดีและมีพฤติกรรมลวนลามหญิงสาวที่เป็นดาราและนางแบบแต่ด้วยความรักเพื่อนสนิทที่คนนั่งฟังการสนทนา และรับประทานอาหารตามที่เพื่อนขอร้อง ให้รอพบกับนายจ้างตัวจริง สักพักปรากฏว่ามีชายสูงวัยหน้าคมรูปเหลี่ยมเดินมาร่วมโต๊ะอาหารทุกคนในโต๊ะอาหารเรียกท่านท่านนี้น่าจะเป็นคนสูงศักดิ์มียศถาบรรดาศักดิ์ ระดับประเทศที่ใครๆก็เกรงกลัว และเพื่อนสาวคนสนิท ก็บอกกับนักแสดงสาวว่า เป็นนายจ้างที่มาจ้างให้ไปโปรโมทสินค้าให้ ก็มีการแนะนำตัวและพูดคุยกันแต่ด้วยกลอุบายอันแยบยลของเพื่อนสาวคนสนิท ก็กล่าวขึ้นมาในกลางวงสนทนาว่า ขอให้ท่านเลี้ยงอาหารและไวน์ก่อนมื้อนี้ค่อยคุยเรื่องงานกันนะคะ ชายสูงวัยยิ้มและตอบตกลงได้สั่งไวน์ชั้นดีและอาหารมาบริการ เมื่อดื่มไวน์ไปสักพัก นักแสดงสาวก็เริ่มเมา และในเวลาและจังหวะเดียวกันเพื่อนสาวคนสนิทก็หนีหายไป จากนักแสดงสาวและปล่อยให้นักแสดงสาวอยู่คนเดียว กับบรรดาเสือสิงห์กระทิงแรดทั้งหลาย และยังแอบหยิบเอาโทรศัพท์มือถือของนักแสดงสาวกลับมาด้วย และทำการปิดเครื่องโทรศัพท์มือถือของนักแสดงสาว ไม่ให้ใครสามารถติดต่อได้ และไม่ให้สามารถติดต่อใคร เพื่อนสาวที่แสนดีหนีไปแบบอารมณ์ดี ภายหลังจากนั้น ก็ปล่อยให้นักแสดงสาวได้นั่งดื่มอาหารและไวน์กับคนพวกเลวต่อไปโดยไม่คิดถึงความปลอดภัย และมีความห่วงใยเพื่อนตนเองเลยสักนิด วันนี้พอดีผมคนเล่านิทาน มีภารกิจจึงไม่อาจเล่านิทานให้จบได้ในวันนี้ รอติดตามนิทานตอนต่อไป พี่น้องประชาชนครับ นิทานเรื่องนี้ถ้าสมมุติ สมมุติฐานเป็นความจริงในชีวิตจริงของหญิงสาวคนหนึ่งที่นั่งอยู่คนเดียวไม่มีเพื่อนไม่มีมือถือและไม่รู้ชะตากรรมของตัวเอง ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนับต่อจากนั้นไป มันช่างเป็นเรื่องที่แสนโหดร้ายเหลือเกิน สมมุติฐานถ้าเรื่องนี้เป็นความจริงและชีวิตจริงที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นจริงตามหลักฐานการใช้โทรศัพท์มือถือ หรือ จี พี เอส และตำแหน่งจุดพิกัดที่ตั้งและความเคลื่อนไหวของการสื่อสารของตัวละครแต่ละบุคคล สามารถตรวจสอบและพิสูจน์ความจริงได้ ความจริงนักแสดงสาวแสนสวยผู้น่ารัก ถูกเพื่อนรักและเพื่อนสนิทหักหลังจะนำไปสู่การตายบนความโลภของเพื่อน และมีเพื่อนๆที่เลวร้ายโดยที่ตนเองไม่เคยหวาดระแวงสงสัยในการกระทำของเพื่อนหญิงคนสนิทคนดังกล่าว เป็นการโกหกและตอแหลกับสังคม เพื่อที่จะให้ตนเองพ้นผิด นิทานเรื่องนี้เล่าขาน กันมาเรื่องนี้ยังไม่จบผมจะเล่าให้ฟังในตอนต่อไป นิทานไม่ใช่เรื่องจริงหรืออาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้เพราะว่าเป็นการแต่งนิทานจากชีวิตจริงของคนใดคนหนึ่งหรือไม่มีมูลความจริงใดๆแต่แต่งขึ้นเพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจ ให้กับบุคคลในสังคม ให้รู้จักระมัดระวังภัยใกล้ตัวของตนเองกับภัยสังคมในปัจจุบัน ปลอนิทานเรื่องเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดยังไม่จบยังมีอีกหลายตอนผมจะมาเล่าให้ฟังจนจบ และยังมีเหตุการณ์และความมันและความจริงของความเท็จและความวุ่นวายที่เกิดขึ้นเพื่อเป็นการตีแผ่กระบวนการยุติธรรมของประเทศแห่งหนึ่งที่อยู่ไกลทะเลโพนแต่ยืนยันว่านิทานเรื่องนี้ไม่ได้มีส่วนหนึ่งส่วนใด เกิดขึ้นที่ประเทศไทยแต่อย่างใดนะครับ